เชฟ วันนี้ทำอะไรกินนะเชฟ
วันนี้ต้มโครงไก่จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆนี่มาดูโครงไก่กันนี่เพื่อนๆ ซื้อได้ที่สะพานคลองเจ๊ก
สามโครงเท่าไหร่เนี่ยสามโครงซื้อมาเท่าไหร่
สามโครง45 บาท
เพื่อนๆลองไปหาดูนะแถวสะพานคลองเจ๊กนะครับ ตรงร้านไก่ย่าง ขั้นแรกก็คือการ
จุดเตา
ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของการต้มไก่นะครับ
หนึ่งเติมทิพย์
พริกอะไร
สองแม็กกี้ซอสปรุงรสอาหาร
กี้อะไร
สูตร ผัดกลมกล่อม
บังเย็ด นี่
สอง สาม
<laughs> ตะไคร้
ตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มะกรูด
ข่า
ข่านะครับนี่
แล้วก็โครงไก่
โครงไก่ก็หม้อต้มน้ำใช่ครับ
หม้อต้มน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันใช่ไหมโอเค
กำลังจุดไฟอยู่เลย
ดูกันเลย
นี่ FC มา FC มา หลังจากที่เราจุดไฟจนลุกแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใช่มึงลุกไฟลุกเลย
เมื่อจุดถ่านเสร็จขั้นตอนต่อไป ตั้งหม้อ แล้วก็ปลาย
อันต่อไปใส่ไก่จูซี่ไก่มา
ใส่ไปเลยนะครับสามโครง วันนี้สามโครงราคาแค่45 บาทเอง คุ้มมาก
จุกๆไปเลย
ไปหาได้สามโครง45 บาทเนี่ยอยู่แถวคลองเจ๊กไปหาได้เลยนะครับร้านตรงร้านขายไก่ย่าง ไปกันต่อ
อันต่อไปใส่
ตะไคร้
อันต่อไปใส่ตะไคร้ดูตะไคร้มา
จูจะยืนหนูยืนพยาบาลนู่น
ไปกันต่ออันต่อไปใส่มะกรูดดูสิมะกรูดมา
จูไม่ใช่หนูให้ชาวบ้าน
ไปกันต่อใส่ข่าดูสิเอาข่ามา
เฮ้ยแฟนอีกแล้วอะไรอะไรก็แฟน
ไปกันต่อ
ไปกันต่อขั้นตอนต่อไปใส่เติมทิพย์ เอาไปใส่ไปใส่
เฮ้ย แฟนอีกแล้ว
ไปกันต่อ
ไปกันต่อไปใส่ซอสแม็กกี้ดูสิซอสแม็กกี้มา
พอ
หลังจากเอาส่วนผสมทั้งหมดลงไปในหม้อแล้วก็ทำการรอ
วิธีการทำน้ำจิ้มกระเทียมมา โอ้โหมาจากไหนมาเนี่ยตามเลย ต่อไปพริกมา โอ้มาจากไหนอีกวะเนี่ย
โอ้
ไปกันต่อใส่มะนาวมา โอ้โหแม่งมาเป็นลูกเลยว่ะ
โอ้โหแม่งเป็นลูกเลยว่ะ
นี่หลังจากที่ได้มะนาวมาแล้วบีบมาเลย ชิม กินเลย
โอ้ยแซ่บ
ไปกันต่อ
โอ้โหโคตรน่ากิน
ขั้นตอนต่อไปใส่เครื่องปรุง น้ำตาล ผงชูรส เกลือ ดีมดิ
หวานเจี๊ยบ
ไปกันต่อ
หลังจากที่เราทำน้ำจิ้มกันเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเอาไก่ขึ้นจากหม้อแล้ว
หอมป่ะ ขั้นตอนต่อไป ตักพร้อมเสิร์ฟ โครงที่หนึ่ง
รู้ตั้งนี้นะ
ตรงไหนได้มาดูดิน่ากินปะล่ะโอ้โห ต้องขัดหัว ร้อนร้อนร้อน
ติดไป นี่แหละ ยังตัวน้ำซุปรันเลย
หอมพร้อมรับประทาน เสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะนี่น้ำจิ้มแซ่บๆครับผม รับรอง แซ่บ